สวัสดีจากประเทศไทยค่ะทุกคน ดู อ่ะ นั่นลุงนะคะ นอนอาบแดดกับสาว <laughs> สาวที่ไหนไม่รู้ อ่า แล้วเขาจะหันกล้องกลับมายังไงไม่ได้ไลฟ์นาน ใช่ไหมคะ หันกล้องกลับมายังไง <laughs> เขาเปลี่ยนใหม่ไม่ได้ไลฟ์นาน อืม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  ให้แอบดูลุงหน่อยนึงนะคะลุงตากแดด อืม พี่ย่าจะหันกล้องกลับมายังไง เอาไม่ได้ไลฟ์นานมันเป็นอย่างนี้แล้วเนาะ สวัสดีค่ะสี่แสนล้านคนวันนี้ เดี๋ยวทักทายกันก่อนนะคะ Pa ya กลับมาเมืองไทย มาแบ่งเบาภาระแดดนะคะ แดดนะคะ ตากแดด โอ้ยทุกคน Pa ya Pa ya หาไม่เจอค่ะว่า อ๋อเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยมือไปโดนค่ะ มือไปโดน อ่ะ เจอแล้วอู้ยสภาพ เหงื่อไหลใครย้อย <laughs> ยังไงคนไทยก็คือคนไทยวันยังค่ำนะคะ <laughs> เราก็ Pa ya ชอบอาบแดดนะ จะอาบแดดกับลุงทุกปี หน้ามันก็เลยไม่ดีขึ้นสักที แต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็ต้องดูแลเนาะ ต้องเอาวิตามินดีกลับไปนอร์เวย์บ้างนะคะ วันนี้ไม่มีแขกนะคะ กลับมาได้สองวันแขก <laughs> เพื่อนๆมาหาที่โรงแรมเลยนะคะ ปีนี้ Pa ya กับลุง อ่า แวะมาที่พัทยาค่ะ ในรอบสิบปีเนาะ พักอยู่แถวนาเกลือนะคะ อยากเจอเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็อยู่แถวบริเวณนี้เนาะ อย่างน้องโอ ไม่รู้จะมีโอกาสได้เจอกันหรือเปล่า <coughs> ร้อนมากค่ะทุกคน เดี๋ยว Pa ya อยู่ที่นี่นะคะ ถึงวันที่สิบนะคะ ก็ ก็จะได้กลับไปชัยภูมิเนาะ ไปหาอีแม่ <laughs> ยายบอกว่าพองอยู่พุ่นเตียวะ <laughs> <laughs> ก็พาลุงมาอาบแดดก่อนถึงจะกลับชัยภูมินะคะ ทักทายหน่อยค่ะ ทักทายกันหน่อยแล้ว คิดถึงนะคะ ทุกคนคิดถึงมากๆ ก็ด้วยวันหยุดเนาะที่ตอนนี้ påskeferie นะคะ ก็คือวันอีสเตอร์นั่นเอง ก็เลยเดินทางกับลุงมาตั้งแต่วันที่มาถึงวันที่สามตอนดึกนะคะ ตอนเย็นสองสามทุ่มอะมาถึงโรงแรม แล้วก็อยู่ที่นี่เพิ่งได้สองวันสามวันนี้เนาะก็เพื่อนก็มาหา มีวันนี้แหละว่างนะคะ <laughs> ก็ <coughs> ก็เลยอยากมาทักทายนะคะ เพราะว่าห่างหายไปนาน ทักทายกันแป๊บหนึ่งเนาะดู ร้อนมากเลยค่ะ แต่ก็เออชอบชอบแดดนะคะ ชอบแดด ใครอยู่ที่ไหนยังไงสบายดีกันนะคะทุกคน มีสาวไปนอนข้างลุงด้วย พอดีป้าย่านั่งใต้ร่มไงตอนแรก เออทำไม <coughs> ลากลากไปในร่มนะคะ ตรงนี้ที่ป้าย่าอยู่มันเป็นโซนแบบวิลล่านะคะ คือ คือแบบบ้านพักมีสระแล้วก็ อุ้ย ติดทะเลนะคะ โรงแรมติดทะเล แต่ที่ทะเลคนเยอะนะคะ ที่ทะเลคนเยอะ ให้ดูลุงอาบแดด เดี๋ยวลุงก็ตัวแดงกลับนะคะ ให้ดูสาว สาวหุ่นดีดี <laughs> ถ่ายเขามากไม่ได้เนาะนั่นแหละค่ะ เข้ามาทักทายนะคะ จาก จากฝ้า อยากรักษาฝ้าก็คงต้องหนักเหมือนเดิม กลับไปก็คงหนักเหมือนเดิมเนาะแต่ไม่เป็นไร เอาแขนตากแดด เอาขาตากแดด เพราะว่าไม่ได้โดนแดดมาหลายเดือนแล้วนะคะ นอร์เวย์เขายังไม่มีเปิดบินตรงนะคะ จากนอร์เวย์เลยนะ ได้ยินข่าวว่าจะตรงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า ภาวนาเพราะว่าเดินทางต่อเครื่องเหนื่อยมากนะคะ ทุกคนเครื่อง delay ด้วย ปีนี้ป้ายามาคาทาแอร์นะคะ ไม่เคยบินด้วยเลยนะคะ ปีที่แล้วมาตุรกีแอร์ไลน์นะคะ ปีนี้คาทาแอร์เดี๋ยวเครื่อง delay รออยู่ที่สนามบินโดฮาสามชั่วโมงนะคะ เออ แต่ก็ไม่ได้วิ่งอะไรเนาะเพราะว่ามันมัน delay แต่ก็ไม่รู้นะว่ามัน delay ก็ปกติ เขาบอกว่าสักสองชั่วโมง แต่นี่มัน delay เพิ่มมาเป็นสามชั่วโมง นั่นแหละค่ะ ก็เลยมาถึงเมืองไทยช้า โอ้ยร้อนค่ะทุกคนใครอยู่นอร์เวย์ป้าย่าเอาแดดไปฝากนะ ใครอยู่เมืองไทยป้าย่ามาแบ่งเบาภาระ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ร้อนมากๆเลย คิดถึงทุกคนนะคะ Love love ค่ะ Ha det bra alle sammen <laughs> เดี๋ยวให้ดูลุง เขาไม่รู้หรอกว่า Pa ya แอบถ่ายเขาอะ หนุนยืนยิ้มอยู่ค่ะ ยืนยิ้ม อ่ะ ไม่รู้หรอก Ha det bra นะคะทุกคน